คิงดราก้อนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่วงเวลาจับกิจกรรมนะครับ แอดมินจะขอจับกิจกรรมไข่มังกรกันนะครับ เลขแรกเลขเก้านะครับ เลขหกนะครับ เป็นเก้าหกนะครับ
บอสดูกสิกรคิงให้หน่อยแปดสิบเอ็ดบาท
เก้าสิบหกไม่มีใครทายมานะครับไม่เป็นไรนะครับกิจกรรมเรามีทุกวันนะครับ
ครับ
แปดสิบเอ็ดบาท
ของอะไรพี่
กสิกรคิง
เข้าครับ
อาบน้ำใหม่แน่เลย
กิจกรรมต่อมานะครับ เอ็กดากอนนะครับกติกาให้ผ่านทุกหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งบินมีสิทธิ์รับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ บินแรกครับ เอ เอ ศูนย์ บี เค ครับ เอ เอ สาม วี เอช ครับ เอ เอ เจ็ดศูนย์ บี ครับ เอ้ย เจ็ดศูนย์ ดี ครับ เอ เอ ไอ สาม เค ครับ เอ เอ ซี ซี ศูนย์ ครับ เอ เอ ซี เค เอฟ ครับ เอ เอ เอ็กซ์ แปด ไอ ครับ เอ เอ หกสามแปด ครับ เอ อาร์ สาม ดี ครับ
อ่าแม่จบแล้วใช่ไหม
เอ เอ ซี สามสาม ครับ เอ เอ วาย ที ที เจ ครับ เอ เอ ศูนย์ วี วี จี ครับ เอ เอ หกศูนย์หก ครับ เอ เอ เอส เจ เจ็ด ครับ เอ เอ เอฟ แซด หก ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ Holy Grail นะครับ จากค่ายทีน่าเก้าหนึ่งแปดทีครับกติกาจะผ่านทุกสองร้อยบาทต่อหนึ่งบินนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ
พี่เก๋เอาโยกมาเลย ได้จ้ะ อุ้ยลืม
ลุ้นแรกศูนย์สองสามสองครับ สามศูนย์หนึ่งห้า สามหกแปดเก้า สี่ห้าหนึ่งสอง แปดสองหกเจ็ด สามเจ็ดแปดแปด แปดสามเจ็ดหก ห้าแปดสี่สาม สี่แปดสองเก้า หกสองหนึ่งห้า เจ็ดสี่หนึ่งเก้า สองห้าแปดสาม หกศูนย์สี่สี่ ห้าหกสองสี่ สองสี่เก้าเจ็ด กิจกรรมต่อไปนะครับ Dragon Fortune นะครับกติกาให้ฝากทุกสองร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งบิลมีสิทธิ์รับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ รุ่นแรกครับหนึ่งสามสี่แปดศูนย์ครับ หนึ่งแปดสี่เก้าศูนย์เก้าครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ เก้าสามศูนย์หกครับ สามหนึ่งเก้าสามครับ หนึ่งสามสามห้าเจ็ดครับ หนึ่งสี่เก้าเก้าสามครับ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดครับ หนึ่งเก้าสามเจ็ดสี่ครับ ห้าศูนย์เก้าหนึ่งครับ หนึ่งเก้าหกเก้าเก้าครับ หนึ่งสามแปดหนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งเก้าแปดห้าสี่ครับ สองหนึ่งสองสามเก้าครับ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เจ็ดครับแอดมินก็ได้จับครบทุกกิจกรรมนะครับขอขอบคุณ user ที่ฝากเงินเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางเรานะครับยิ่งฝากมายิ่งมีสิทธิ์มากค่าบริการที่ฟรีมูลเร็วมั่นคงปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ